สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ เสร็จแล้วครับ หลังจากที่ อยู่กับผมมานานนะครับคันนี้ สามสี่ เดือนเลย NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ แฟริ่ง ทรงโตล้อโตนะครับ ใครที่ชอบ รอชมได้เลยครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็น NSR นะครับ NSR ตากลม เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน ตอนคันนี้ตอนที่ผมซื้อมา มันเป็นรถจอดนะครับ ไม่ติดนะครับ สภาพค่อนข้างจอดนานเลยแหละ น่าจะเป็นสายประกวดในยุคนั้นนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้หรือ ไม่มีเวลานะครับ นั่นแหละครับ ก็คือจอดนานมาก ไม่ติดนะครับ ตอนซื้อมาก็คิดว่าคงทำไม่เยอะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> ทำเยอะมากครับ คือ ซื้อรถไม่ติดก็เราก็ต้องมาลุ้นนะครับ ปัญหาคันนี้เลยตอนที่ซื้อมานะครับ ก็คือ ผมแกะแฟริ่งออกนี่ก็คือ สายไฟ สายไฟโดนหนูกัดเละเลยครับ ก็คือเละแบบ ขาดหมดเลยนะครับ แทบจะไม่เหลือต่อให้ให้เราต่อเลยอ่ะ คือกัด เละหมดเลยชุดสายไฟ แล้วก็พวก ท่อน้ำต่างๆนะครับ หนูมันกัดหมดเลยครับ ท่อน้ำมัน ท่อสายน้ำมัน กระปุกสองทุงสองทีคือ หนูมันกัดเละหมดเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาด้วย แล้วก็มันทำค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่กับผมประมาณเกือบสี่เดือน ตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ เอาไปขี่มาแล้ว เรามาดูรายละเอียดคันนี้นะครับ ชุดสี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ อ่า นี่นะครับ ใครที่ชอบทรงแปลกๆนะครับ แต่ยังเป็นคงเอกลักษณ์เดิมอยู่นะ อาจจะมีแค่ทำท้ายมาแล้วก็ชุดหน้าชุดหลัง นะครับ ชุดสีผมให้ไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน มันจะมีตำหนิการใช้งานแล้วก็ตำหนิจากระยะเวลามัน นะครับ อาร์ ซี วี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาด้านหน้าก็คล้ายๆ คล้ายๆ อะไร ซี บี อาร์ หกร้อย นะครับ เป็นล้อโตนะครับ ด้านหน้าดิสคู่ ปั๊มคู่ของโตกิโตะ โตกิโตะนะครับ ผมอ่านถูกไหมนี่ นั่นแหละครับ ดิสคู่ อัพไซด์ดาวแกนทอง ชุดหน้า ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะของ ซูซูกิครับ ซูซูกิ จี เอส เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จี เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ น่าจะมีอัพไซด์ดาวนะครับ แกนทอง นะครับ ยกมาทั้งแผงคอเลย อะไรแปลงเรียบร้อย คอคอรถไม่มีกอกแกกกอกแกกนะครับ ตอนซื้อมาไม่มีกุญแจครับ ผมก็ไปหาอยู่ว่ามันชุดหน้าของอะไรจะไปหาซื้อกุญแจมันมานะครับ ฝาถังก็เปิดไม่ได้นะครับ ไม่มีกุญแจ เบิกใหม่ครับ ฝาถังแล้วก็สวิตช์กุญแจ นะครับ ก็ต้องมาแปลงสายนะครับ ก็จะมีกุญแจให้สี่ดอกอ่า สี่ดอก นะครับงานสีพวกสีโครงสีฝาเครื่องมันจะออกแบบเกอะๆแบบนี้นิดนึงนะครับ นี่เพราะว่ามันค่อนข้างจอดนานอันนี้ผมก็ถอดล้างให้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ เนี่ยล้อโตล้อหลังก็จะประมาณนี้ครับ สายไฟที่มันกัดขาดผมก็พยายามต่อครับตอนนี้ก็ใช้ได้หมดทุกจุดนะครับ หน้ามงหน้าไม้อะไรก็เช็คให้แล้วก็จะมีแค่ความเร็วนะครับไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็น ชุดหน้าโตนะครับมันไม่มีให้ใส่สายไมค์ก็จะมีแค่ไมค์ความเร็วไม่ขึ้นวัดรอบขึ้นอุณหภูมิขึ้นเกณฑ์น้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ไฟพวกนี้ติดหมดเลย นี่ฮะต่ำสูงอะไรติดหมดเลยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวผมต่อให้แล้วดีลงดีเลย์เปลี่ยนให้หมดแต่ก็ เปลี่ยนให้แล้วนะครับตอนแรกมันใส่แต่เบนซ์มาแล้วก็โอ้สายไฟอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ครับเอาออกครับ ก็จะประมาณนี้ ของเหลวถ่ายหมดเลยครับพวกสาย ต่างๆที่หนูมันกัด ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำมันเบรกสายหม้อน้ำสายน้ำมันสองทีสายระบายเครื่องแล้วก็ ต่างๆนะครับคือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับสายส่งส่งสองทีต่อเข้าคาบูเปลี่ยนใหม่หมดเลยหม้อน้ำผมเป็นหม้อน้ำ N โปรนะครับคันนี้ใส่เป็นหม้อน้ำ N โปรแล้วก็ระบบเป็นของ N โปรหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบชุดไฟกล่องไฟมอเตอร์วาล์ว เป็นของ N โปรหมดเลยหม้อน้ำเป็นของ N โปรผมไปผ่าล้างให้แล้วครับหม้อน้ำก็ใส่เป็นหม้อน้ำหล่อเย็นของเหลวนี่ถ่ายหมดเลยน้ำมันเครื่องตอนที่ถ่ายออกมาขนาดว่ารถจอดนานนะน้ำมันเครื่องยังใส่กิ๊กเลยแต่ก็อย่างว่าแหละครับจอดนานก็ เปลี่ยนดีกว่านะครับผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ อันนี้ใส่เป็นคาบูเดิมมีหม้อกรองครบนะครับ ระบบ N โปร ก็เสื้อสูบ N โปร ครับ เค ดับเบิลยู หก เอ็น นะครับอันนี้ผมเปิดดูแล้วไม่ปอกนะครับน่าจะเป็นเสื้อเบิกในตอนนั้นเลยนะครับเสื้อสวยมากนะครับ เสื้อ N โปร ไม่ปอกนะครับตอนที่ผมถอดถอดท่อมาพ่นนะครับก็ส่องเข้าไปดูก็เสื้อเคลือบนะเสื้อไม่ปอก นะครับท่อสูตรตรงรุ่นของ N โปร นะครับวิ่งดีมาก แล้วก็ชุดสายไฟ N โปร กล่อง N โปร วาล์วทำงานปกติ ก็จะประมาณนี้ ชุดหลังผมว่าน่าจะเป็นของ ซี บี อาร์ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ ก็ ซี บี อาร์ สี่ร้อย นะครับน่าจะมายกมาทั้งชุดเลย นี่นะ พักเท้าหลังก็แปลงใส่เป็นของพวก อาร์ อาร์ ดับเบิลยู หรือว่า N โปร นะครับท่อสูตร Endurance นะครับ นี่ ยางก็จะเก่านิดนึง ปั๊มบนตอนนี้มีปัญหานะครับผมถอดล้างแล้วระบบเบรกระบบเบรกผมถอดล้างหมดเลยนะปั๊มเบรกด้านล่างนี้ถอดล้างเปลี่ยน เปลี่ยนโอลิงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเปลี่ยนโอลิงเราถอดมาล้างหมดเลยเพราะว่ามันมันมันติดนะครับตอนแรกมันติด ถอดมาล้างหมดแล้วก็ปั๊มบน ผมพยายามเปลี่ยนของใหม่แล้วแต่ว่าผมไล่ไม่ได้นะครับก็เลยเอาปั๊มเดิมล้างมันมาใส่ตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือมันเบรกได้แต่เบรกเบรกหน้ามันติดนะครับแต่ผมต้องหาวิธีแก้ก่อนน่าจะได้เปลี่ยนปั๊มใหม่ผมเปลี่ยนไป สองสาม ตัวแล้วแต่ว่าผมไล่เบรกไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าปั๊มมันเล็กไปหรือเปล่าก็เลยเอาของเดิมมาใส่อันนี้ติดอีกแล้ว แต่ปั๊มปั๊มล่างนี่ผมล้างให้แล้วครับไม่มีฝืดเลย นะครับ ไฟหน้านะครับ น่าจะเหมือนพวกเอ่อรถบิ๊กไบค์ในยุคนั้น เปิดไฟไฟต่ำก็จะติดข้างเดียวนะครับ แล้วก็มีไฟหรี่ ถ้าไฟสูง ก็จะติดข้างขวา อ่า ประมาณนี้ นะครับ ระบบไฟ ใครที่ชอบล้อโตนะ สวย อ่า ไฟเลี้ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตอนได้มา <laughs> มันหักข้างหนึ่ง หาซื้อไม่ได้ ไม่รู้ของอะไร นะครับ โช้คหลังซับดีมากครับ โช้คหลังเป็นของ Yss ไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะครับ เป็นกระปุกแยก นะครับ ซับดี โช้คหลังซับดี มันมีไฟใต้ท้องรถด้วยนะฮะ อ่า นี่ ครับ มีไฟใต้ท้องรถ อันนี้ก็ต่อ ผมก็เลยต่อมันไว้แบบเดิม นะครับ นี่ นี่ด้านล่าง ประมาณกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้ ถังน้ำมันค่อนข้างใสนะ ถังน้ำมันเขาก็จัดทรงมาสวยงาม นะครับ สีโครงก็จะประมาณนี้ โซ่ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตอนได้มาโซ่มันตายเลยครับ แบบขยับไม่ได้เลย ใส่เป็นโซ่ทองของ Rk นะครับ ห้าสองศูนย์ อ่า สเตอร์หน้า สิบห้า สเตอร์หลังผมไม่แน่ใจของเท่าไหร่ โซ่เปลี่ยนให้ใหม่ ก็พวกสวิงอาร์มพวกนี้เป็นมีเนียมนะ สีมันก็จะเนี่ยประมาณนี้ แบบว่าเก่าตามอายุเขาแหละ ตรงนี้เป็นคาร์บอน ชิ้นท้าย สองทีแยกปกตินะ มีถังพักน้ำด้วยนะครับ เติมสองทีก็เปิดฝาครอบเบาะตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวดึงอยู่ อยู่แถวๆนี้แหละ อ่านี่อยู่นี่ ตัวดึงเบาะหลังนะครับ ดึงปุ๊บแล้วเบาะมันจะเปิดออก นะครับ แต่ต้องใช้สองมือ จะมีฝาเติมสองที ถังพักน้ำอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดู ไหนล่ะ สงสัยปลั๊กหลุด เดี๋ยวผมเช็คให้นะ ตอนเทสมันติดอยู่ ไฟเบรกติดนะครับ อ่า อันนี้เป็นไฟเบรก ก็จะประมาณนี้ครับผม สามเดือนกับสี่เดือน ผมไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ ผมมีงานประจำนะครับ ทำงานแปดโมงเลิกห้าโมงเย็น ก็จะเจียดเวลามาทำได้ นะครับ มันก็เลยช้านิดหนึ่ง ส่วนมากก็จะไปมีรถเข้าใหม่ไปเรื่อย ก็จะไปยุ่งกับคันอื่นนะครับ ทรงสวยมากนะครับ ทรงสวยมาก ใครที่ชอบล้อโต ฟังเสียง แค่ระบบ N โปร เสื้อสูบ N โปร ผมว่ามันน่าจะคุ้มแล้วนะ เอาออฟรัน มันเบาไป เดี๋ยวผมเร่งนิดนึง ครับ เครื่องยนต์เงียบกริบนะครับ ไม่มีดังไม่มีหอนเลยว่าทำงานปกตินะครับ มองเห็นหรือเปล่า ดูตรงนี้ก็ได้ นะครับ เสื้อสูบ N โปร เค ดับเบิลยู หก เอ็น ครับ อ่า ให้ดูไฟท้าย หล่อครับ ประมาณนี้ ใครที่ชอบล้อโตนะครับ เก็บงานเพิ่มนิดหน่อยนะครับ รถมันจอดนาน จะมีตำหนิซีลโช้คหน้ารั่วนะครับ แต่โช้คหน้าซับดีนะครับ ผมไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ความสามารถไม่ถึง แต่โช้คหลังนี่ไม่รั่วครับ ซับดี ไปฟังเสียงเบิ้ลเครื่อง ครับ บิดติดมือนะครับ วิ่งดี ขับสนุก เสื้อสูบ N โปร ระบบ N โปร ไม่ปอกก็คุ้มแล้วครับ นะ ใครที่ชอบล้อโต นี่ออฟรันใช้ได้ มาฟังราคานะครับ NSR ทรงโตคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เอกสารครบโอน ภาษีขาดเกินนะครับ ใครที่ชอบล้อโต ลองดูครับ สนใจโทรมาแล้วครับ เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สองห้า ห้าเก้าแปดเก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ ท่านใดไม่สะดวกมาก็ สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขาดทุนครับ คันนี้ เปลี่ยนใหม่เยอะมากนะครับ พวกแบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย เพราะว่ามันจอดนานนะครับ มันใช้ไม่ได้ แล้วของก็ สั่งจากนอก อย่างเช่นชุดซ่อมนะครับ สวิตช์กุญแจสั่งจากนอกหมดเลย มันก็เลยช้านะครับ แล้วก็รายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ ก็ขาดทุนไม่เป็นไร จะขายตามสภาพก็ลูกค้าเอาไปก็ปวดหัวครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ตาม สไตล์รถเก่ารถจอดนานนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากไปด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ